นะครับ ข้อใดคือบทบาทหน้าที่ของแสงต่อกลไกการเปิดปิดของปากใบ 1. แสงช่วยในการสร้าง ATP จากกระบวนการสังเคราะห์แสงเพื่อใช้ในการปั๊มโปรตอน 2. แสงทำให้เกิดการใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสังเคราะห์แสงทำให้คาร์บอนไดออกไซด์ในใบลดต่ำลง 3. แสงช่วยทำให้ pH ของเซลล์ใบลดต่ำลง 4. ข้อ 1 และข้อ 2 ถูก ก็ต้องมาดูนะครับว่า การเปิดปิดปากใบเนี่ยมันทำกันยังไงครับ ก็พี่ก็จะอธิบายนะครับ ก็ การเปิดปิดของปากใบ การเปิดปิดของปากใบเนี่ย จะถูกควบคุมด้วยแรงดันเต่งของเซลล์คุม ก็จะถูกควบคุม ด้วยแรงดันเต่งนะครับ ของเซลล์คุม ก็คือไอ้เซลล์คุมเนี่ยก็คือเซลล์ที่มันคล้ายๆมีตัวประกบกันนะครับ ทีนี้ เมื่อน้ำเนี่ยออสโมซิสเข้าไปในเซลล์เซลล์ก็จะเต่ง พอเซลล์เต่งปุ๊บปากใบก็จะเปิดนะครับ โดยหลักการทำงานนะครับก็คือ ในตอนเช้าเนี่ยแสงก็จะกระตุ้น ตอนเช้า แสงจะกระตุ้น ให้โพแทสเซียมไอออนเนี่ย แพร่เข้าไปในเซลล์คุมนะครับ ทีนี้พอเซลล์คุมเนี่ยมีโพแทสเซียมไอออนมากก็จะเข้มข้นมาก พอเข้มข้นมากปุ๊บ น้ำก็จะน้อยใช่ไหมครับ น้อยกว่าภายนอก น้ำภายนอกก็เลยออสโมซิสเข้ามา ทำให้ น้ำออสโมซิสเข้ามา พอน้ำออสโมซิสเข้ามาปุ๊บก็จะทำให้ เซลล์เต่งนะครับ ปากใบก็เลยเปิด และเมื่อมีแก๊สและมีแสงนะครับ เมื่อมีแก๊สกับแสง เซลล์คุมเนี่ยก็จะสามารถสังเคราะห์แสงได้น้ำตาลนะครับ ก็จะเกิดการสังเคราะห์แสง โฟโตซินเทซิส ได้ซูก้านะครับ ทีนี้ พอได้น้ำตาลมาปุ๊บ ในเซลล์ก็จะยิ่งเข้มข้นอีก ปากใบก็จะยิ่งเปิดมากขึ้นนะครับ จนถึงตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นเนี่ยแสงก็จะหมดไป พอแสงหมดไปเนี่ยความเข้มข้นในเซลล์ก็จะค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆ ปากใบก็เลยปิดครับ ก็ที่ ปากใบปิดเนี่ยก็เพราะว่า มันเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องสูญเสียไอน้ำภายในมีโซฟิลซึ่งมีความชื้นสัมผัสสูงมาก เมื่อพืชขาดน้ำหรือในดินมีน้ำน้อยนะครับ ฮอร์โมน abscisic acid เนี่ยก็จะควบคุมให้ปากใบปิด แล้วก็การที่ปากใบจะปิดเนี่ย ก็เพราะว่าน้ำในดินน้อยนะครับ ปากใบปิด ก็จะทำให้เกิดการลดการคายน้ำนะครับ ดังนั้นถ้ากลับมาดูที่โจทย์นะครับ โจทย์พูดว่าข้อใดคือบทบาทหน้าที่ของแสงต่อกลไกการเปิดปิดของปากใบ แสงเนื่องช่วยในการสร้าง ATP จากกระบวนการสังเคราะห์แสงเพื่อใช้ในการปั๊มโปรตอน ก็ถูกนะครับ เพราะว่าแสงเนี่ยเป็นตัวทำให้เกิดกระบวนการสังเคราะห์แสง พอสังเคราะห์แสงปุ๊บก็จะเกิดน้ำตาล พอเกิดน้ำตาลปุ๊บเซลล์มากเข้มข้นมากขึ้นปาก น้ำก็จะออสโมซิสเข้ามาจนเซลล์ติ่งก็จะเกิดการเปิดปากใบนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ถูกนะครับ ข้อ 2 แสงทำให้เกิดการใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสังเคราะห์แสงทำให้คาร์บอนไดออกไซด์ในใบลดต่ำลง ก็กระบวนการสังเคราะห์แสงเนี่ยก็คือการใช้ ATP เนี่ยหรือก็สารต่างๆเนี่ยมาเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์ให้กลายเป็น C6H12O6 หรือว่ากลูโคสนะครับ คาร์บอนไดออกไซด์ในใบก็จะลดต่ำลง ข้อนี้ก็ถูกนะครับ ส่วนข้อ 3 แสงช่วยทำให้ pH ของเซลล์ใบลดต่ำลง pH เนี่ย ของเซลล์ใบลดต่ำลงก็หมายความว่า คาร์บอนไดออกไซด์มากนะครับ แต่ว่าคาร์บอนไดออกไซด์ในใบต้องลดลง ดังนั้นข้อนี้ก็ผิดนะครับ ดังนั้นข้อ 39 ข้อใดคือบทบาทหน้าที่ของแสงต่อกลไกการเปิดปิดของปากใบ ข้อนี้ก็ต้องตอบ choice 4นะครับ ก็คือ choice 1และ choice 2ถูก